สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กานต์ ลั่น เสก โลโซสำนึกแล้วเผยเป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ซึ่งล่าสุดทางเพจ Luster Entertainment ซึ่งเป็นค่ายเพลงของกานต์ได้โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารรบกวนสื่อมวลชนทุกแขนงกรุณาทำข่าวให้อย่างมีเหตุผลและความเป็นจริงกระบวนการยังไม่จบอย่าเพิ่งสรุปนะคะมันวุ่นวายเสียหายไปหมดเลยทั้งงานที่รับไว้นู่นนี่นั่นเลอะเทอะกันไปหมดเพียงแค่การนำเสนอรุนแรงเหลือเกินมันยังอยู่ในกระบวนการนะคะยังไม่ถึงที่สุดและทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าผลจะออกมายังไงถ้าอยากสัมภาษณ์ก็จะให้สัมภาษณ์เย็นนี้แน่นอนค่ะไม่หลบไม่หนีแต่สื่อเยอะถามทีละสื่อตอบทีละสื่อกานต์ก็ตายแน่นอนขอโทษนะคะที่ขอเวลาหน่อยอีกนิดค่ะได้คำตอบทุกคำถามไม่อิดออดเจอกันเสร็จซีริห้าโมงเย็นนะคะขอบคุณมากนะคะนอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่าเนี่ยเนี่ยค่ะผลกระทบไปหมดแล้วค่ะนำเสนอจนตื่นตูมกันวุ่นวายไปหมดเลยทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลก็ขอความเมตตาจากกระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะพวกเรามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบทำประโยชน์ได้อีกเยอะกับการเอาไปจำคุกไว้ซึ่งไร้ประโยชน์เปลืองค่าข้าวนั่นนู่นนี่ตอนนี้เขารู้สำนึกแล้วและเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีมากๆก็น้อมรับในทุกคำสั่ง แฮชแท็ก คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สาธุสาธุขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ